สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก นำเสนอประมวลภาพกิจกรรมการบริหารงาน โดย นางสาวสุนทรี เตินขุนทด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก เข้าร่วมโครงการประชุมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ตามแผนการพัฒนาลูกเสือไทย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ดร.ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ เป็นประธานเปิดโครงการประชุมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ตามแผนการพัฒนาลูกเสือไทย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ณ หอประชุมค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกิจกรรมเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัย สู่วิถีเด็กไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตากจัดขึ้น ณ ห้องประชุมซักทอง ชั้น สอง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตาก โดยมีนางปราณี คู่มณี ศึกษาธิการจังหวัดตากเป็นประธาน ผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษา ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม สัมมนาการจัดการการศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมโรงแรมเวียงตาก มีกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา จากโรงเรียน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แห่งในพื้นที่ ทั้ง เก้า อำเภอ รวมผู้เข้ารับการฝึกอบรม จำนวน สี่ร้อยสิบ คน ในการนี้ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก รับมอบเงินงบประมาณอุดหนุนให้แก่หน่วยงานราชการ และสถานศึกษาภายในเขตพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อนำไปจัดซื้อสื่อการเรียนการสอนต่อไป วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชูชีพ พงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษาโครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่นักเรียนศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ศูนย์ส่งเสริมการรู้ระดับอำเภอท่าสองยาง จำนวน แปดร้อยแปด ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท เป็นเงินทั้งสิ้น สี่ล้านสี่หมื่น บาท มีนักเรียนในพื้นที่เป็นตัวแทนมารับ จำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด ทุน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าแสนห้าพัน บาทนะ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง บ้านหมอโก้โพคี ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง โดยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตากกล่าวรายงาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา หัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่าย และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม พิธีมอบทุนการศึกษา สืบเนื่องจากพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระองค์ทรงห่วงใยในการพัฒนาการด้านการศึกษาของเด็กผู้ด้อยโอกาส ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนักเรียนชาวไทยภูเขาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บนภูเขาสูง ห่างไกลความเจริญ การคมนาคม การเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบาก ไม่มีโอกาสในการเข้ารับการศึกษาและการบริการของทางภาครัฐในหลายๆด้านอย่างเท่าเทียม ครอบครัวมีฐานะยากจน ทำให้ขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งนี้โครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ เป็นโครงการที่สนองงานตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีวัตถุประสงค์สนับสนุนให้เด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาสที่กำลังศึกษาอยู่ในศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง เป็นครอบครัวที่ยากจน ขาดแคลน และประสบสภาวะยากลำบากในการดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้เป็นทุนการศึกษาเล่าเรียน ให้ได้รับโอกาสและสร้างขวัญกำลังใจที่ดีในการศึกษาเล่าเรียนและการพัฒนาตนเอง ทำให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเอง และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนต่อไป วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก เป็นผู้แทนมอบพระราชทานทุนการศึกษาแก่บุตรครู โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาที่สนองงานโครงการพระราชดำริ บุตรครูผู้ได้รับทุนการศึกษา เข้าร่วมพิธีรับพระราชทานทุนการศึกษาเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่องค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานทุนการศึกษาให้แก่บุตรครูผู้ปฏิบัติงาน ตามโครงการพระราชดำริ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ครูผู้สอนในศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก จำนวน ห้า ทุน ทุนละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาท วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับจังหวัด วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก ร่วมพิธีเปิดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออุ้มผาง ผ่านระบบออนไลน์ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก นิเทศการจัดการเรียนสอนของนักศึกษา สกร ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลแม่ปะ โดยการจัดการเรียนการสอนของนางสาวทิพวรรณสุกัน ครูศูนย์การเรียนรู้ และนายภานุวัฒน์ โพทอง ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด อีกทั้งได้ติดตามการใช้งานแอปพลิเคชัน Smart อี ดี ยู ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ที่ทางสำนักงานส่งเสริมประจำจังหวัดตากได้ดำเนินการจัดอบรมให้กับครูศูนย์การเรียนรู้ เมื่อภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา